เหตุการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจ MSI และ SEGA กำลังทำอะไรบางอย่างที่จะทะลุโลกของเกมแข่งรถ เมื่อซื้อ MSI Claw A8 คุณจะได้รับประสบการณ์เกมที่ไม่เคยมีมาก่อน MSI และ SEGA ประกาศความร่วมมือที่น่าตื่นตาตื่นใจในโลกของเกมและเทคโนโลยี การร่วมมือนี้จะนำเสนอประสบการณ์เกมแข่งรถใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน และเป็นที่สนใจสำหรับเหล่าเกมเมอร์ทั้งหมด เมื่อซื้อเครื่องเล่นเกมพกพา MSI Claw A8 คุณจะได้รับสิทธิ์ดาวน์โหลดเกม Sonic Racing CrossWorlds Version PC ไปเล่นฟรีทันทีเริ่มตั้งแต่วันที่ 26 กันยายน 2025 เป็นต้นไปนี่เป็นประสบการณ์เกมที่จะทะลุทุกพื้นที่ที่คุณสามารถคิดถึงได้ดิน ทะเล อากาศ แม้กระทั่งโอกาส คุณจะได้ขับรถแข่งกับพลังจาก MSI Claw A8 และเดินทางผ่าน Travel Rings ไปยังมิติใหม่ที่เต็มไปด้วยความท้าทายและประสบการณ์ที่สุดเร้าใจ ในเกมนี้ คุณสามารถเลือกเล่นเป็นตัวละครที่คุณชื่นชอบจากจักรวาล Sonic มากกว่า 23 ตัว นอกจากนี้ คุณยังสามารถสร้างยานพาหนะสุดล้ำที่ตอบโจทย์สไตล์การขับของคุณได้ และปลดล็อก gadget และไอเทมพิเศษ เพื่อสร้างความได้เปรียบและคว้าชัยชนะกลับบ้าน แต่นี่เป็นจุดที่เกิดความคิดเห็นแตกต่าง SEGA ก็ได้ออกแบบรถแข่งรุ่นพิเศษสำหรับความร่วมมือนี้ที่มีดีไซน์ที่ถ่ายทอดเอกลักษณ์ของแบรนด์ MSI ผ่านโทนสีและโลโก้สุดโดดเด่นนี่คือการเผยแพร่ความร่วมมือที่แตกต่าง และไม่เหมือนใครในโลกของเกมแข่งรถ Race with the Best คุณจะได้เลือกตัวละครที่สูงสุดกว่า 23 ตัวจากจักรวาล Sonic และเข้าร่วมแข่งขันกับผู้เล่นทั่วโลกนี่เป็นประสบการณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อน และคุณจะได้สัมผัสความเร็วเหนือระดับอย่างแท้จริงด้วยพลังประมวลผลจาก MSI Claw A8 SEGA ได้เผยโฉมรถแข่งรุ่นพิเศษในเกมนี้ที่ออกแบบเฉพาะเพื่อความร่วมมือนี้และมีดีไซน์ที่โดดเด่นและแตกต่างจากเกมอื่น ๆ ที่มีอยู่นี่เป็นประสบการณ์ที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณกำลังเข้าสู่โลกของ Sonic Racing CrossWorlds ที่ไม่เคยมีมาก่อน Promotion นี้จัดขึ้นในระยะเวลาจำกัดตั้งแต่วันที่ 26 กันยายน ถึง 31 ตุลาคม 2025 และมีจำนวนสิทธิ์ตามสต็อกที่กำหนดเท่านั้น ถ้าคุณเป็นแฟน ๆ ของเกมและเครื่องเล่น MSI Claw A8 อย่าพลาดโอกาสนี้ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หน้า Sonic Racing CrossWorlds https://www.sega.com/sonic-hedgehog/sonic-racing-crossworlds https://asia.sega.com/sonicracingcrossworlds/n ติดตามข่าวสารและข้อมูลผลิตภัณฑ์เรียลไทม์ได้ที่ https://www.msi.com/ss คุณคิดว่าความร่วมมือนี้จะสำเร็จและทำให้เกมแข่งรถมีความน่าสนใจมากขึ้นอย่างไร คุณคิดว่ามันจะเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับเหล่าเกมเมอร์หรือไม่ มาแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในการค้นพบเกมแข่งรถใหม่นี้ในคอมเมนต์ด้านล่าง